สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนครับ ปกติในปีใหม่ผมไม่เคย ได้รับงานเลยนะฮะนี่จะเป็นปีแรกๆเลยครับ ดีใจครับได้มีบรรยากาศแบบนี้นะฮะ รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่ ว่าไงครับ ก็เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ จนเมื่อได้เจอเธอ ขอเสียงฝั่งนี้หน่อยครับ โลกที่เคยมองดูซึมเศร้าโลกที่มีแต่ความว่างเปล่าฟ้าทึมๆและวันเศร้าๆไม่คิดเลยจะมีวันนี้ได้ ขอบคุณครับ ก็เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ จนเมื่อได้เจอเธอ พร้อมกัน ขอบคุณสวงสวรรค์ ที่เราได้เจอกัน ขอบคุณคน ที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวคนเดียวที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก นานหรือเปล่ากลัวรถติดนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็เดินทางมาถึงไวครับก็มานั่งได้ยินเขามีกิจกรรมบนเวที
ใช
ค่ะ
นะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยจริงๆนะครับผมไม่ค่อยได้
่ครับ
รับงานเขาดาวปีใหม่เท่าไหร่ถ้าพี่จี๊บเห็นในจี
อืม
ครับ
ผมก็จะไปเที่ยวไปนู่นไปนี่นะแต่ปี
ค่ะ
ก็เป็นช่วงครับ
นี้นะฮะ เป็นปีแรกที่ อยากได้มาสัมผัสนะครับบรรยากาศที่แบบเขาดาวแล้วก็แบบ พร้อมๆกันแล้วซึ่งจังหวัดสุพรรณก็อยู่ใกล้นะครับแล้วก็เป็นจังหวัดที่มาบ่อยแต่ไม่เคยมาเขาดาวด้วยกันเลย
ครับ
ครั้งแรกที่จัดใหญ่แบบนี้เหมือนกันค่ะพี่
นะฮะ
จริงๆค่ะ
ครับ
ได้รับเกียรติ
เยี่ยม ปีหน้านี้จัดเต็มนะครับใครที่คิดถึงพี่เวียนะครับ ปีหน้าเนี่ยผมมีละครด้วยกันนะฮะ2เรื่องแน่ๆนะครับถ่ายจบไปแล้วนะครับเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คงถ่ายจบภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าแน่นอนก็คือเรื่องแรกนะครับ ถ้าใครเคยได้อยู่ในยุคสักประมาณสักยุค 90 นะฮะอาจจะเคยได้ยินภาพยนตร์เรื่องเพชรตาแมว
อืม
เพชรตาแมว
โอ้
เคยได้ยินไหมฮะ
เรื่องนี้ดังมาก
ดังมากครับ
ครับ
แล้วเขาก็มา ทำใหม่ครับโดยที่เปลี่ยนชื่อให้ ให้เป็นเข้ากับยุคเข้าสมัยขึ้นเปลี่ยน
ครับ
ค่ะ
ชื่อเป็นพัชรมนตรา
อ๋อ
พัชรมนตา
มนแห่งเพชรนั่นเองนะฮะเพราะเนี่ย
โอ้โห
เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัย
ครับ
ค่ะ
คือชุดก็จะเป็นแบบนี้นะฮะในเรื่อง
แบบนี้เลย
กำลังจะบอกว่าเห็นวิเวียนนึกว่าอินเดียนาโจน
feel นั้นเลยฮะในเรื่องเป็น feel นั้นแล้วก็วันนี้ก็จะมีการแสดงที่ผมต้องแต่งตัวแบบนี้นะ
ครับ
โอ้ยวันนี้
ฮะ
สุดยอดมากๆ
พี่เวียจะมาร่วมโชว์กับเราด้วย
วันนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่ผมจะเก็บภาพความทรงจำที่ดีนะครับเราจะมาส่งท้ายปีพร้อมกันวันนี้แล้วก็เริ่มปีใหม่ไปด้วยกันนะครับก็
ค่ะ
ขออวยพรสักหน่อยนะพี่นะ
ดีเลยค่ะพี่เวี
เอาเลยที่กำลัง
ครับ
ยอวยพรเลย
จะบอกเลย
ผม
ค่ะ
ครับครับ
ก็ขอให้ทุกคนนะฮะ มีความสุขนะครับนะฮะแล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานก็เจริญก้าวหน้าไปข้างหน้านะครับผมในเรื่องของความรักนะครับก็ขอให้ได้พบเจอแต่เรื่องดีๆนะครับคู่ที่ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายสำคัญที่สุดนะครับเราจะ มีหน้าที่การงานดีแค่ไหนนะครับมีเงินใช้เยอะแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเราของคนรอบข้างของคนที่รักนะครับให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะฮะได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบ ไปเต็มที่อะฮะคือเรื่องสุขภาพสำคัญก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอากาศเริ่มหนาวขึ้นแล้วนะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็เดินทางนะครับวันนี้นะฮะกลับบ้านอย่างปลอดภัยถึงบ้านนอนหลับฝันดีทุกคนครับผม
ครับผมนี่แหละครับคำอวยพรจากใจจริงส่งท้ายปีเก่าของพี่เวียร์ศุกลวัฒน์ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ
ครับ
พี่เวียยังอยู่ต่อนะคะแต่ว่าให้ไปเบรกสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าจะมาพร้อมกับโชว์